สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวปริศนาเรดไลน์ภูเขายักษ์สีแดงที่กั้นทะเลรอบโลก ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรและมันเนี่ยกำลังจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเร็วๆนี้หรือเปล่า ซึ่งเรดไลน์นี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าโลกวันพีชมันคือสิ่งที่อยู่มานานแล้วละมันเนี่ยคือภูเขาสีแดงที่ปิดกั้นทะเลสองฟากจนมันทำให้เกิดการแบ่งกั้นเป็นทะเลที่พวกลูฟี่เดินทางในช่วงแรกแล้วก็นิวเวิลด์ขึ้นมา และดูเหมือนเรดไลน์เนี่ยมันจะมีโอกาสในการถูกทำลายสูงมากใช่ไหมฮะ เพราะว่าดูยังไงเรดไลน์มันก็น่าจะเป็นภูเขาที่ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรก และแถมก่อนหน้านี้เวกพังเขานั้นก็ยังได้มีการเปิดเผยมาอีกด้วยนะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันได้จมสู่น้ำทะเลมาตั้งแต่ แปดร้อย ปีก่อน เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าเรดไลน์ภูเขาที่มีความสูงขนาดที่ว่าโลกนั้นจมสู่น้ำทะเลเรดไลน์เนี่ยก็ยังไม่จมจนกระทั่งเผ่ามังกรฟ้าไปอาศัยอยู่บนเรดไลน์หลังจากนี้ต่อให้โลกนั้นจมสู่น้ำทะเลอีกครั้ง พวกเขาที่อยู่บนเรดไลน์เนี่ยอาจจะไม่จมลงไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรดไลน์นั้นเป็นปริศนานะว่ามันเนี่ยคืออะไรกันแน่ใช่ไหมฮะ โดยที่ในตอนนี้กลุ่มหมวกฟาง พวกเขาเนี่ยอยู่ที่เอลบาฟและเราก็จะได้เห็นว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยนอกจากคนยักษ์ที่พวกลูฟี่เนี่ยได้เจอ มันยังมีพวกสัตว์ขนาดยักษ์ที่มันมีขนาดใหญ่ตามตัวเผ่าคนยักษ์อีกด้วย โดยที่สัตว์ขนาดยักษ์ก็จะน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยมีอยู่กี่ชนิดและก็มีความใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าที่น่าสนใจนี่คือเผ่าคนยักษ์ มันมีเจ้าชายโลกิ มีต้นไม้ยักษ์ ซึ่งมันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ และก็น่าจะเป็นต้นอิกดาซิล ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวพวกนี้มันเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตำนานนอร์สและก็เทพนอร์ส และนั่นก็น่าสนใจนะว่าเรดไลน์มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเอลบาฟ และก็มีความเชื่อมโยงกับตำนานนอร์สอะไรพวกนี้หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการพูดถึงนะฮะ เกี่ยวกับสะพานที่พวกรัฐบาลโลกกำลังสร้างกัน และแต่ละสะพานพวกนั้นก็จะมีชื่อลงท้ายด้วยวูฟ โดยที่ตำนานนอร์สนั้นก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมาป่าที่กลืนกินดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์ และก็หมาป่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามแร็กนาร็อกเหมือนกัน ซึ่งก็แน่นอนนะว่าสงครามแร็กนาร็อกมันคือเหตุการณ์ที่เป็นสงครามใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในตำนานนอร์สอะไรพวกนี้เลยนะฮะ และเรดไลน์ที่มีขนาดใหญ่ จนขนาดที่ว่ามันแบ่งแยกทะเลรอบโลกเนี่ย มันก็เลยน่าสนใจนะว่าความจริงแล้วเรดไลน์มันจะเป็นตัวแทนของงูยักษ์ที่มันอยู่ในตำนานนอร์สเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดใช่ก็จะหมายความว่าเรดไลน์เนี่ยมันคือตัวแทนของงูยักษ์ยอมุงกัน ซึ่งมันคืองูยักษ์แห่งมิดการ์ดหนึ่งในบทของโลกิ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเชื่อมโยงระหว่างโลกิตระกูลของเขาเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกับเรดไลน์หรือเปล่านะฮะ ซึ่งยอมุนกันก็จะมีเรื่องราวที่บอกว่ามันเนี่ยเป็นหนึ่งในร่างบอกเหตุของสงครามแร็กนาร็อก และจากคำทำนายนั้นก็เลยทำให้โอดินเนี่ยโยนมาลงทะเลแห่งดินแดนแห่งโลกมนุษย์ ก่อนที่มันจะตัวใหญ่ขึ้น จนสามารถพันและก็รัดโลกใบนี้ไว้ได้ ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเรดไลน์เนี่ยมันยาวรอบโลกแล้วก็แบ่งโลกใบนี้ไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรดไลน์แล้วก็โยมุนกันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์โอดะเขานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากงูยักษ์ตัวนี้ อาจารย์โอดะนั้นก็เลยสร้างเรดไลน์ขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น นั่นก็จะหมายความว่าเรดไลน์ที่มันเป็นตัวแทนของงูยักษ์ยอมุนกันเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามแร็กนาร็อกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับงูยักษ์ตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่บอกว่าทอสู้กับงูยักษ์ตัวนี้แล้วก็จัดการได้สำเร็จ แต่ว่าทอนั้นก็ได้ตายลงหลังจากนั้นเหมือนกัน ซึ่งจากการที่บอกเทอเขานั้นเป็นคนจัดการงูยักษ์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าในเนื้อหาในอนาคตหลังจากที่เรดไลน์ได้ถูกทำลายในตอนนั้นจะเป็นเรื่องราวสุดสงครามใหญ่ที่มันเปรียบเสมือนสงครามแร็กนาร็อกหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าเนื้อหาและก็สงครามในอนาคตมันมีโอกาสสูงมากที่อาจารย์โอดาจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับแร็กนาร็อกมาเป็นแรงบันดาลใจในสงครามการต่อสู้หลังจากนี้และมันก็จะทำให้เราเดาได้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันน่าจะมีตัวละครเกี่ยวกับตำนานนอนมากขึ้นและเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่พวกลูฟี่นึกอยู่ในปัจจุบันมันก็น่าจะพอเดาได้นะว่าที่นั่นอาจจะมีเทพนอนองค์ไหนที่อยู่ที่นั่นบ้างและถ้าเกิดว่าเรดไลน์เนี่ยมันคือตัวแทนของงูยักษ์ยอมมือกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่น่าสงสัยหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟในตอนนี้มีสัตว์ขนาดยักษ์มากมายนั้นปรากฏตัวขึ้น และก่อนหน้านี้ก็จะมีช้างสุนิชาที่มันคือช้างขนาดยักษ์ที่ปรากฏตัวขึ้นมาใช่ไหมฮะ และสุนิชาเนี่ยก็จะเป็นช้างที่อยู่มาตั้งแต่อดีต และนั่นก็จะเป็นข้อสงสัยนะว่านอกจากสุนิชาเนี่ยมันจะมีสัตว์ตัวอื่นหรือเปล่าที่มีขนาดยักษ์เหมือนเขา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีก็จะน่าสนใจนะว่าภายใต้เรดไลน์เนี่ยมันจะมีงูยักษ์ยอมมุนกันที่กำลังหลับไหลอยู่ใต้นั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมีงูยักษ์ที่มีขนาดเหมือนกับสุนิชาและมันมีอายุที่มันเก่าแก่กว่าสุนิชาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันนะฮะจะมีขนาดที่พันรอบโลกเอาไว้แล้วมันก็อยู่ใต้ดินที่เป็นเรดไลน์มาตลอดจนทำให้ในปัจจุบันมันเนี่ยกลายเป็นเรดไลน์ที่พันรอบโลกเอาไว้ และถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มันปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวสงครามแร็กนาร็อกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ละมันเนี่ยก็จะมีจุดเริ่มต้นจากเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่มันเป็นเกาะที่พวกลูฟี่เนี่ยกำลังอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าเรดไลน์มันจะเป็นเหมือนกับที่เราได้วิเคราะห์กันไปหรือเปล่าอย่างไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ